กระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกไข่กันเนาะกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ใจหุ้มตัว กระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้าน้องตัวใหญ่ลูกไข่กันเนาะกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว แขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานา วันเลี้ยงคืนเวียนผ่านนอนนอนหลับสบาย เจ้ายังเป็นดักแด้แหละ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อคงได้เวลาแล้วเนาะกัดแล้ว ดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกลาย ลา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  กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเธอสวยจังเลย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเธอสวยจังเลย